Elle est où la couche
เจเดน
Hey, non. Jaden. Ok, attention. Viens, tu vas tomber. Attention, Jaden, tu vas tomber. Nan. Tu vas tomber.
โอ้
Ah, Jaden, il fait dodo.
เอ้ยเนาะจัง
เป็นหยังมึงหัวหลาย
เจเดนนอนหลับแล้วครับพี่ๆ เจเดนนอนหลับแล้วครับพี่ๆ เออ เจเดนจับแพมเพิร์สคุณพ่อ
<laughs> เออ c'est Pampers. Daddy, il a mis la couche, Jaden?
Oh my God.
Jaden, il a mis la couche? <clears throat> Daddy, il a mis la couche? Oui. Elle est où la couche à Jaden?
อยู่หนหวยไหม
หนหวยอะไร
มันใหญ่ๆ อย่างซี้นะแม่ อย่าเฮ็ด มันใหญ่ๆ อย่างซี้นะแม่ หนหวยบ่
อีหยังใหญ่ตัวใหญ่บ่
อย่ามาเอา
Hein? Jaden, viens ici, Daddy va te montrer. Viens jouer avec Daddy.
ขอบคุณค่ะแม่บี
Viens ici. Gars. <coughs> Assis.
เออ
Joue avec Daddy, gars. Elle est où la maison? La maison. C'est vrai, c'est la maison. <coughs> Il est où le poulet? Le poulet. Oui. Il est où le chat? Le chat. Tu vois le chat ou non? Le tigre. Il est où le tigre ici? Tu le vois? Alors, il est où le chien?
What this one?
I'm asking him.
What this? Rabbit, yes. And what this one?
<clears throat>
Chicken.
Chicken, yes. And what this one?
Dog.
Dog, yeah. And อันนี้อะไรอ่ะ แม่ไม่รู้จักอันเนี้ย
ดู
แม่ไม่รู้จักอ่ะ What this one?
ฉวาน
ชวาน ภาษา English is what? English is horse, right? Horse, yeah. โอนต้นมากครับพี่ๆ โอนต้นแรง <laughs> โอนต้นมาก โอนต้นมากเลย โอ้ย บุญวาสนานางบี เออ อีหลี แก้วกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยัง
ปลากระป๋อง
เออ ดีเด้ เมื่อวานได้กินปลากระป๋องฝรั่งเศสบ่
บ่
มื้อนี้เฮ็ดให้แล้วเด้อ
บ่แล้วดอก
มันเป็นหยัง
ลอง
เว้าดีเนาะ สินอนว่าซั่น พ่อใหญ่เลี้ยงเพิ่นอยากกินลาบหมู เออ กินข้าวแล้วนอนปะแก้ว
เจเดน
ไม่อยากโชว์เลยอะทุกคน มันโชว์แบบนี้ไม่ได้ ติ๊กต็อกบอกว่า มึงไม่ใช่แม่กู ว่าซั่น ไหน ข้างหน้า เดี๋ยวพาไปดู มา มา มาแก้ว มาเป็นทัวร์ไกด์ให้พี่ๆ เขาหน่อย เออ
รับได้ รับเหมา
นี่พระเจ้าค่ะ ซื้อมาเยอะเกิน สั่งมาเยอะเกินค่ะ สั่งหิน สั่งทราย มาเยอะค่ะ แล้ววันนี้ รอสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวลาบหมูกำลังมา เออ จ้ะ จ้ะ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย ตัวมีหิน มีทราย มันหลายเนาะ บัดนี้เนาะ มื้อเจ้าเนาะ เออ สั่งมาอย่างละ 4 คิว คือเยอะมาก นางบีก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิหลายฮอดปานนี้ มื้อเจ้าค่ะ นี่ ทีเนี้ย ข้างหลังบ้านอะ เอ้ย ข้างๆ บ้านอะ เฮ็ดเสร็จแล้วเด้ เหลือ นี่ เห็นไหม บ้านหลายสีสัน บ้านหลากสีสัน ซื้อสี ซื้อกระเบื้อง เอ้ย ซื้อหินปู สีแดงมาใส่แบบนี้ เขาเจ้าพากันจ่มให้นางบี บ่เป็นหยัง เฮ็ดไปก่อน บ่ถืกใจเฮาก็ทาสีเอา เนาะ นี่ข้างหลังบ้านนางบีไม่เป็นรูแล้วนะ ข้างหลังบ้าน สบายดีแล้วค่ะคุณ เห็นบ่ วางของได้ดี เห็นบ่ เออ ได้พื้นที่กว้างขึ้นมาอีกค่ะพระเจ้าค่ะ เออ เหลือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนางบีจะทำใหม่ เดี๋ยวนางบีจะขัด ให้น้องๆ นี่แหละขัด แล้วก็อาจจะแปะหินกาบนะคะ เฮ็ดให้มันดี เฮ็ดให้มันงามขึ้นมาค่ะทุกคน เนาะ เฮ็ดให้มันดี เฮ็ดให้มันงาม บัดนี้ก็สิแปะไฟนะคะทุกคน บัดนี้ไอ้ส่วนที่มันเหลือตอนนี้นะคะ
Oh, mamie, je t'aime. Mamie, je t'aime. Vas-y, fais un câlin à mamie. Mamie, je t'aime. Câlin à mamie.
คือแฮง
Qu'est-ce qu'il y a? Tu fais quoi? Denis veut faire un câlin? Tu fais un câlin à qui? Oh, oh my God.
บักฝรั่งปลอม สวัสดีค่ะ
Sauter sur qui? Aujourd'hui, on va aller nager? Avec les poissons? Tu veux? Oui.
สวัสดีค่ะ พลังเต็มร้อย ใช่
Ok.
น้องพูดเก่ง หรือเว้าเก่ง พูดเก่ง
Tu veux nager?
แม่น
Jaden, il va aller voir qui? Les poissons?
บางคน 2 ขวบแล้วยังบ่เว้าก็มีหมู่เจ้าค่ะ แต่คุณแม่ใจเย็นๆ ค่ะ
On va au zoo aujourd'hui?
ใจเย็นๆ เด้อ
On va voir la girafe?
บางคนลูกเริ่มพูดได้ตอน 3 ขวบก็มี
Saute, un.
รัวหัวใจมาให้แน่จ้ะทุกคนค่ะ รัวหัวใจมาให้แน่
Saute, tu veux sauter? Oh my God.
100,000 ใจให้แน่จ้ะ บางคนมาดูเจเดนแล้วไปคิดมากหมู่เจ้าขา ลูกฉัน 2 ขวบ 3 ขวบแล้วยังบ่ทันได้เว้าอยู่ เบิ่งเจเดนมันแค่ขวบเดียวมันเว้าคักจังซี่ทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทีเนี้ยพอไปเปรียบเทียบแพนิค ว่าลูกเจ้าของสิเป็นจังซั่นจังซี่ บ่นะคะ เขาก็ บางคนก็พูดเร็วพูดช้า
เอา
แค่นั้นเองทุกคน กาแฟถูกใจมาก กินครั้งแรก ได้กินตัวไหนไปคะ ได้กินตัวซองดำหรือซองขาวแดงเอี้ย
Sauter. Daddy saute. Oh my God.
พูดภาษาฝรั่งเศสกับพ่อเก่ง แม่น
Il va sauter.
ทำผมทรงทิดเรียเนาะ นี่
โอเค
ว้าว พี่ๆ ครับ เจเดนทำผมทรงทิดเรีย ว้าว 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 เบิ่ง เบิ่ง ว้าว เท่ไหมครับพี่ๆ เท่ไหมครับ
Wow.
โอ้ย อยากจะกัดเซาะเอง
Fais les petits yeux, Jaden, fais les petits yeux. Fais les petits yeux, les petits yeux.
เกียง
Fais les petits yeux. Fais les petits yeux.
ไปบ่ ไปตัดผมไหมลูก เอาไหม ตัดผมไหม
Regarde, Daddy, il essuie ton œil. Regarde, ici, t'as de l'eau. Ok?
เอาบ่
C'est mouillé ton œil? C'est mouillé ou non? Regarde ici. Mouillé. Ok? Encore ou non? Oui. Il est où le bobo? C'est fini? Fini.
โอ้ จัดเอาเอง
Ok.
จัดเอาเอง เฮาโดย จัดเอาเองแม่
Waouh, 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 les cheveux de Jayden.
โอ้ จัดเอาเอง กันงา จีน่า ไปไหนลูก มากินจีน่า จัดโดย บอกพี่ๆ เจเดนจีจัดโดย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เออ แม่ถามว่าสิไปกินข้าว เอ้า หมวกมาแล้ว ว้าว ไปเฮ็ดอีหยังมา ฮะ ไปเล่นน้ำอยู่ไส
อาบน้ำ
โอ้ย เบิ่งแก้มกะแดง
Jayden, il s'est douché?
ไปเฮ็ดอีหยังมา เปียกมาแล้ว บักหล้าไปเฮ็ดอีหยังมา อยู่หม่องใด อยู่หม่องใด อยู่ไสลูก ฮะ อันนั้นเปียกไหม เสื้อเปียกหรือไม่เปียก
Mouillé. C'est quoi qui est mouillé?
แดดดี้ก็ให้มามีคุยเสร็จก่อนก็ได้ มึงค่อยคุย
Jayden, il est mouillé. Et ça, c'est quoi?
นี่หันมาบอกพี่ๆ สิ
Tu vois, pipi.
บอกพี่ๆ สิ อ่ะ เดี๋ยวบอกพี่ๆ สิว่าหนูไปทำอะไรมา
เปียก
ไปทำอะไรมา หนูไป
เปียก
มามีไม่ได้เปียก แต่บอกพี่ๆ เป็นอะไร
เปียก
หนูไปทำอะไรมา ไปเล่นน้ำบ่
อาบน้ำ
อยู่ไส
อาบน้ำ
ปิดก๊อกหรือยัง ปิดน้ำหรือยัง ปิดน้ำแล้วบ่
อาบน้ำ
โอ้ยเนาะ เบิ่ง อยู่ไส สินั่งอันนี้ ว่าซั่น สินั่งอันนี้
มามีนั่ง
โอเค มามีนั่ง มามีนั่ง ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง ถอดเสื้อเฮ็ดหยัง What you want mommy to do?
กระดุม
กระดุม โอ้ย พี่ๆ เอ๋ย ไหนบอกพี่ๆ